มาเที่ยวน่านหน้าฝนกันค่ะทุกคน ทริปนี้ขวัญจะพาไปเที่ยวคาเฟ่สุดฮิต ที่เป็นจุดเช็คอินใหม่อยู่ในอำเภอปัว แวะไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล พาไปกินก๋วยเตี๋ยววิวหลักล้านบนดอยสกาด และปิดท้ายด้วยที่พักที่อบอุ่นมากๆ อีกที่หนึ่งที่เคยพักมา ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ขวัญจะพาทุกคนมาเที่ยวที่น่านนะคะ กับทริปสามวันสองคืนสองคืนสองคืนนะคะ คืนแรกนะคะ ขวัญจะพักที่ปัวนะคะ
I'm a love giver,
แล้วก็คืนที่สองนะคะ จะไปพักที่
searching for glory.
หมู่บ้านสปันนะคะ
I'm a strong willer.
ทุกคนบรรยากาศที่พักแต่ละที่จะเป็นยังไงนะคะ แล้วขวัญจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะคะ มาติดตามชมกันได้ในคลิปนี้ค่ะ
Deep river. I'm a love giver, holding on to all the best things in life. I'll be pushing on through every second in the night. I'll be reaching up to every moment in the light. You know I got a reason, I got a mission that excites me.
ตอนนี้นะคะขวัญก็มาถึงที่ คาเฟ่แรกในวันนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอปัวค่ะ ชื่อว่าผามคอฟฟี่ ผามกาแฟนะคะ บายนาเขาเราน่านนั่นเองนะคะ ที่นี่น่ารักมากๆทุกคนมีมุมแบบว่า signature หลายมุมเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ มีกาแฟแบบเป็นเมล็ดขายด้วยทุกคน และเครื่องดื่มก็ราคาน่ารักราคาไม่แพงเลยค่ะ ห้าสิบ บาท หกสิบ หกสิบห้า บาทอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ผามกาแฟบายนาเขาเราน่านเป็นร้านกาแฟที่น่ารักมาก บรรยากาศดีมาก มีต้นไม้เขียวๆล้อมรอบเลยนะคะ คาเฟ่จะอยู่บนเนิน มีชิงช้าไว้สำหรับนั่งแบบชมวิวภูเขา วิวทุ่งนานะคะ แล้วที่นี่เขาก็จะมีบ้านไม้สองชั้น จะมีระเบียงไว้นั่งห้อยขาถ่ายรูปได้ นับว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ว่าทุกคนมาที่นี่ต้องมาถ่ายกันนะจ๊ะ ที่นี่นะคะเขามีโซนให้เลือกนั่งนะคะ ได้แบบหลากหลายแล้วมุมถ่ายรูปแบบสวยๆจุกๆเลยนะคะ กาแฟที่นี่ก็มีหลากหลายแบบเลยค่ะ มีทั้ง slow bar นะคะ speed bar ต่างๆ แล้วแต่ว่าแบบแต่ละคนจะชอบแบบไหนเลยนะคะ และก็อย่างที่ย้ำนะคะว่าราคาดีงามมากๆแซนอันนี้เป็นเมนูที่ขวัญสั่งนะคะ ชื่อว่าขอดูขอดูนิดนึง mint latte coffee นะคะ ราคา หกสิบห้า บาทนี่เลย แก้วแบบว่าใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ข้างล่างสุดจะเป็นนม ตรงนี้สีฟ้าๆจะออกเป็นมิ้นท์ๆหน่อยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟ อร่อย เข้ากับสีชุดเลย เป็นไง ใครผ่านไปผ่านมาที่นี่นะคะ อย่าลืมแวะมาที่ผามกาแฟบายนาเขาเราน่านนะจ๊ะ ปิดทุกวันพุธค่ะ แวะไหว้พระกันสักหน่อยค่ะที่วัดภูเก็ต อย่าเพิ่งงงกันนะคะว่าทำไมถึงชื่อว่าวัดภูเก็ตทั้งๆที่อยู่ที่จังหวัดน่าน เพราะภาษาเหนือคำว่าภูหมายถึงเขาหรือดอย และยังตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่มีชื่อว่าเกต วัดอยู่บนที่สูงเลยได้ชื่อว่าภูเก็ตนั่นเองค่ะ อยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน เนื่องจากตั้งอยู่ที่สูงมองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงาม ทั้งวิวภูเขาและนาเขียวขจี ใครผ่านมาอย่าลืมแวะมาไหว้สักการะที่วัดภูเก็ตด้วยนะคะ ขยับขึ้นมาบนดอยกันบ้างค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวคุณหลิ่ง ก๋วยเตี๋ยวราคาหลักสิบที่มีวิวหลักล้าน ตั้งอยู่สูงณบ้านสกาด มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก น้ำข้น และต้มยำ มีเส้นให้เลือกหลายอย่าง น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะออกรสหวานหน่อย ใครไม่ชอบอาจจะต้องปรุงน้ำส้มเพิ่มนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อม ลูกชิ้นหมูเนี่ยอร่อย หมูหนึบหนับไม่เละ อร่อยกว่าหลายๆร้านเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นโต๊ะบาร์ยกสูง ไว้นั่งชมวิวได้ อากาศเย็นสบาย แถมมีฟรี ไวไฟ ให้เล่นด้วยนะคะ และช่วงที่ขวัญมาเป็นช่วงเดือนสิงหาหน้าฝนพอดีเลยค่ะทุกคน ฝนตกพรำๆตลอดทั้งวันกินก๋วยเตี๋ยวไปนั่งดูหมอกไหลไป เพลินมากเลยค่ะทุกคน และที่พักของเราในคืนนี้ก็คือ บ้านป่าเมืองเถื่อนดอยสกาด บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ นะคะ ก็อยู่ที่ห้องพักของขวัญคืนนี้แล้วนะคะ ห้องนี้ชื่อว่าห้องนี้ค่ะ <laughs> ที่นี่นะคะชื่อว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะ มีเป็นแบบโฮมสเตย์เนาะ มีที่พักทั้งหมดสามห้องนะคะ ห้องที่ขวัญพักนี่ค่ะ ห้องนี้เลยนะคะ อยู่ชั้นกลางนะคะ มีชั้นบนชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่าง ชั้นละชั้นละห้องนะคะ สามห้อง แต่เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ห้องนี้ <laughs> แฟบ ชึบ นี่นะคะ เข้ามาในห้องก็จะเป็นเตียงนี่เลย นี่เลยค่ะ ถ้าน่าจะนอนสบาย นี่เตียงใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ หัวเตียงก็จะมีมีไดร์เป่าผมให้ มีน้ำเปล่าสองขวด นะคะ มีแก้ว มีทิชชู่ เนี่ยประมาณนี้เลย เรียบๆง่ายๆ เป็นแบบสไตล์แบบปูน ปูนเปื่อยๆหน่อย แล้วก็ด้านนี้ก็แต่งเป็นไม้ๆ พื้นกระเบื้องสะอาดสะอ้านมากทุกคน แล้วก็ที่นี่ไม่มีทีวี ไม่มีตู้เย็น ไม่มีแอร์นะคะ มีแต่พัดลมให้ นี่เลย ด้านนี้เป็นกระจก แล้วก็อันนี้ที่แขวนผ้า นี่เลย แต่ที่สำคัญทุกคนมองออกไปตรงข้างหน้า เราจะเห็นวิวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมันมองไปได้แบบสุดเลยอะดูดิ ชิลมาก ธรรมชาติเวอร์ นี่แล้วก็มาดูทางขวามือนะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ น่ารักมาก ฟึบ นี่เลยเข้ามานะคะ ทุกคนยังไม่ได้ใส่รองเท้า ตรงนี้เขาจะมีแบบว่า ป้ายไม้เขียนด้วยนะทุกคนว่าพื้นที่แห่งความสุขนะคะนั่นคือในการปลดทุกข์นั่นเอง อ่ะนี่ อันนี้คือเปิดหน้าต่างออกไปได้นะทุกคนก็จะเห็นวิวใครแบบว่านั่งถ่ายทุกอะไรใดๆก็ชมวิวนี่เลยได้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แบ่งเป็นโซนแบบว่าล้างหน้าแปรงฟันอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ แล้วก็เป็นฝักบัว ห้องน้ำก็หอมสะอาดสะอ้านค่ะทุกคนปะเดี๋ยวขวัญจะแจ้งราคาที่พักนะคะที่นี่ที่บ้านป่าเมืองบ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะ ห้องนี้ชื่อห้องนี้นะคะ พักได้สองคนนะคะ รวมอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นอาหารเย็นนะคะ จะเป็นชุดชาบูนะคะจะเสิร์ฟตอนห้าโมงครึ่งนะคะ
สำหรับคลิปบ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะ ขวัญได้ทำรีวิวแยกเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูคลิปเต็มกันได้เลยนะคะ หรือกดที่มุมบนขวานี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย